กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็สนองกรรมนั่นแหละ
เราไม่อยากทำมันไม่มาทำทำไงอ่ะ
รู้ดีรู้ชั่ว ถอนออกจากกายสังขารลูกของเรา
เราไม่ทำมันก็ทำเราเราก็ทรมาน
กระจอกมาก
เรารู้ว่าเขาชั่ว
อย่ากลัวมัน ของ ของ พระรัตนตรัยเท่านั้นนะ แม่ผ่านมาแล้ว โดนทุกอย่าง ทรมานทุกอย่าง แต่ไม่เคยใช้อาถรรพ์อาคม ในทางที่ผิด ท่านปู่เคยสอนเรามาตลอด แต่นี่ มันทำให้พวกเจ้า
เราไม่มีทางเลือก
ต้องทำผิด
เราไม่อยากทำเราเพราะเขาก็เป็นคนดี แต่เราต้องทำ
ถอนออกได้ไหมเล่า
จะช่วยเราเราไม่คุยกับมันแล้วนะ
แม่รับรอง
เรากลัวมันทำ
ท่านปู่เคยสอน สิ่งที่เรียนรู้มา อย่าทำคนดีให้เดือดร้อน แต่ใครผู้ใดมันอัปปีจันไร อย่าเอาไว้ มนต์นี้ ได้มา เพื่อปกป้องคนดีมีศีลธรรม แต่คนใดที่มันไร้ศีลธรรม ทำชั่วโดยสันดาน ทำชั่วโดยไม่คิด ที่จะทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย ท่านอนุญาต หมอผีที่มันคิดดี คิด ช่วยเหลือเพศประเทศชาติ ช่วยเหลือมวลมนุษย์ ท่านก็ยกย่องและอนุโมทนา แต่หมอผีที่มันเอาความรู้ที่เรียนมา ทำชั่ว เพื่ออมิสินจ้าง อย่าอยู่เลย ส่งมากลับไปใครเล่ารับก็ตัวตนมันนั่นแหละ ถอนออกจากกายสังขารเดี๋ยวนี้ หากเจ้ายังมีจิตวิญญาณที่ดี จิตใดวิญญาณใดที่อยู่ในนี้ หากรับรู้ถึงบาปบุญคุณโทษ ให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจนะเดี๋ยวนี้ด้วยเทิน เจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว รีบถอนออกมา มีโอกาสแล้ว
พี่บีฝาก ค่ะ พี่บีพี่บีไปห้องน้ำ เรา น่าจะมา ถึงบอกว่าให้มา
ยังไงนะ
พี่บี รอกิน
เราทำ
ค่ะ
อ้าวยังไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
ไปทานข้าวมาเจ้าค่ะ
อ๋อ มาดูเขาไล่ผีกันหน่อยดิ
ตาม ไป
เหมือนกับ ออกมาให้หมดออกมาให้หมดออกมาให้หมดอย่ากลัวออกมา ไปเปลี่ยนภพภูมิของเจ้า ไปเปลี่ยนภพภูมิของเจ้า ถอดถอนออกมาเลย อย่าทนทุกข์ทรมาน อย่าเป็นอยู่ของมัน พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แสงสว่างอยู่เบื้องหน้าเจ้าแล้ว ทำจิตให้หนักแน่น ทำดวงจิตดวงวิญญาณของเจ้าให้เข้มแข็ง หลุดพ้นจากพันธนาการออกมันให้ได้ สาธุสาธุสาธุ ถอนออกมาถอนออกมา ถอนออกมาถอนออกมา แม่ช่วยเจ้าได้เสมอ แม่ช่วยเจ้าได้เสมอ เข้าใจหรือไม่ ตั้งใจตั้งจิตเข้มแข็งให้ดี ไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ที่ใด แม่จะตามไปช่วย แต่เจ้าต้องช่วยตัวเองด้วยเข้าใจหรือไม่ ตั้งจิตให้ดีนะลูกนะ บุญใดที่เจ้าทำมา กุศลใดที่เจ้าเคยสร้าง ให้ระลึกถึงบุญนั้น แล้วกลับออกมา อย่าเป็นทาสของมัน อย่ายอมเป็นทาสของมัน ปรับเปลี่ยนภพภูมินะลูก พุทธัง สังฆัง สิ่งใดที่พันธนาการกายสังขารมนุษย์ขอให้หลุดพ้นออกไปและกันออกไป ขอขอ หลุดออกจากพันธนาการ คุณใส่มนต์ดำ อันอัปรีจังไร จงเสื่อมสลายไป ด้วยพุทธานุภาพของพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเถิด ออก ออก ออกมา ออกมา ไม่ต้องกลัวออกมา ออกมาเพื่อสร้างบารมีให้ตัวเอง อยู่แล้วสร้างบาป ออกมา ออกมา ออกมาให้หมด ออกมาให้หมด บุญกุศล เจ้ายังมี โอกาส มาถึง ให้รีบคว้าไว้นะลูก ถอนออกมา ถอนออกมา สาธุสาธุ ถอนออกมา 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 มีดวงจิตดวงวิญญาณ ที่มีความดีอยู่บ้างให้ระลึกถึงความดีของตัวเองสู้กับมัน เดรัจฉานวิชามันทำอะไรเจ้าไม่ได้ ถอนออกมา ถอนออกมา จิตวิญญาณของเจ้า จะได้เปลี่ยนภพภูมิที่ดี แม่ช่วยเจ้าได้ บุญใดที่เราทำมา เราขอมอบให้เจ้า กุศลที่ได้มา บารมีที่ก่อเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เรายกให้เจ้า ขอให้เจ้าได้เกิดเป็นเทพพรหมที่ดีปกปักรักษาพระพุทธศาสนา ด้วยจิตที่เป็นกุศลนี้ เราการันตีเจ้าไม่โดน มันดึงไปอีก
แม่มองถ่าย ถ่ายเอาไปไว้ลงบารมีแม่หน่อย นะ มันไฟใหญ่
ถอน ถอนออกมา เจ้ายอมหรือไม่เล่า ยอมแล้วตั้งจิตให้ดี
เหมือนมัน
แม่มาช่วยแล้ว
เขาบอกว่ามันยังตึงอยู่
ตั้งจิตให้ดี ตึงตรงใดบอกเรา
อืม
ใต้ราวนม
ที่อกกับตรงนี้มันตึงไว้หมดเลยแบบสี่ทิศเลย
ตั้งจิตให้ดี
มันยึดติดไว้
ตั้งจิตให้ดี
เออ อืม อืมโอ้ย
คาถาอาคมใด
เจ็บอ่ะ เออ
ที่มันผูกรัดมัดเกี่ยวลูกเราไว้
เออเออเออ
ขอให้พุทธคุณ
เออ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 
ธรรมคุณ สังฆคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วยโปรดเมตตา
อืม
ลูกเราก็ด้วย ขอให้ หลุดพ้นจากพันธนาการ คุณไสยมนต์ดำ
มันสะกดไว้เขาบอกว่า
อัปรีจันไรนี้
มันสะกดไว้ลึกเลยหลายชั้น
ให้หมดสิ้น
เออเอ้ยเอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้อืมอืม
ทำคลายธรรมังคลาย สังฆังคลายคลายด้วยบารมีของพระองค์ คลายด้วยบารมีของแสงสว่าง พระบารมีคลายด้วยบุญกุศลที่เราทำมา เรามอบให้เจ้า เรามอบให้เจ้า ตั้งจิตให้มั่น ถอน คลายคลายหลุดหลุดพ้นหลุดพ้น ขาดกันสิ้นกันขาดกันสิ้นกันขาดกันสิ้นกันณบัดนี้
เอ้ย เออ เออ เออมันยังมีตรงนี้อีก แบบตรงนี้มันลึกมากเลยอ่ะมันแบบว่ากดไว้เยอะเขาบอกว่า
ที่ท้องป่ะ
มันหลายชั้นมาก เออ เออ เออเออ เออ
ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ถูกจองจำที่ถูกพันธนาการเพื่อสร้างบาปณตอนนี้ขอให้เขาได้หลุดพ้นได้ออกมาได้มาสร้างบารมีได้มาช่วยเหลือพระพุทธศาสนา ได้มาถึงเลยปกป้องคุ้มครองเหล่าลูกหลาน
เขาบอกว่า
ได้สร้างบารมี
มันเหมือนมีอยู่ที่นี่ส่วนหนึ่งอยู่ที่มันส่วนหนึ่งอ่ะไม่รู้คืออะไร
นั่นแหละ ทางนี้ออกได้มันก็กระเด็นเข้าตัวมันนั่นไงลูกเจ้านั่นแหละตั้งจิตให้ดี
ตอนนี้มันก็กระอักอยู่แล้ว
ถอน ถอน ถอนออกมาแบบนี้ สาธุ สาธุ เราไม่ได้คิดสร้างบาปก่อเวร แต่นี่เป็นกรรมของเจ้าเอง ถอนออกร่างกายแบบนี้ ทำทำ สิ่งอัปมงคลใดๆที่อยู่ในกายสังขารนี้ถอนออกร่างกายแบบนี้ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย การวิญญาณ จิตวิญญาณใด ถูกมาพันธนาการลูกเราไว้ ขอให้กลับคืนไป จิตดวงจิต ที่อยู่นี่ ได้ออกมาเป็นอิสระเพื่อสร้างบารมี ถอน
ยังออกมาไม่หมด เหมือนมันอยู่ที่มันมันผูกมันมัดมันดึงยังไงไม่รู้เออแต่รู้ว่ามันอยู่ในเนี้ย เออ เออ เออเจอกันอีกแล้ว จบกัน
ตั้งจิตให้มั่น บุญใดที่เราทำกุศลใดที่เราสร้าง เราขอยกให้ แด่จิตดวงวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมานในกายสังขารนี้ ให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ขอให้เลิกแล้วต่อกัน หากบุญกุศลใด ที่ทำแล้วประเสริฐแล้ว จงประสิทธิณที่ตรงนี้ กายสังขารนี้ สาธุ สาธุ
เหมือนเขายังอยู่ตรงนี้ค่ะ มันจะฝังอยู่ตรงนี้ที่แบบมันลึกมากแล้วมันอยู่ตรงแบบท้องน้องเราอยู่อย่างนี้จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ขอไปห้องน้ำก่อนได้ไหม หรือว่ารักษาเสร็จ ได้ไหมคะน้องไป
ไปเลย